นะครับ อย่างผมก็มีหน้าที่วิจารณ์รัฐบาล จะเรียกว่าด่าจะเรียกว่าสาปแช่งหรืออะไรก็แล้วแต่ได้หมดเพราะการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลสามารถทำได้เต็มที่ นะครับเต็มที่เลยกรณีป้านาที่บ้านโป่งราชบุรีเนี่ยเป็นอุทาหรณ์นะครับไปยืนด่าประยุทธ์ไปขับไล่ประยุทธ์ออกไป นะศาลชั้นต้นจำคุกแต่ศาลอุทธรณ์บอกว่าอะไรเป็นสิทธิเสรีภาพในการวิจารณ์รัฐบาล เนี่ยผมก็นั่งวิจารณ์นายกอิงเนี่ยเต็มที่ครับ ถ้ากลัวก็ลาออกไปนะครับท่านนายก นะครับนะบุคลิกภาพสำคัญแล้วก็แสดงสติปัญญาหน่อยทำอะไรเราเหมือนกับเราเป็นนายกนะไม่ใช่เด็กนะเจอนะครับโผกอดคนนั้นคนนี้นะครับ นะแล้วก็จะโพสต์ทวิตเตอร์โพสต์ X โพสต์อะไรต่างๆไอจง IG เนี่ย ช่วยผ่านสมองด้วยและดูด้วยนะ ก็คุยกับนักการเมืองเมื่อสักครู่เพิ่งวางสายเขาบอกว่ารัฐบาลเพื่อไทยเปลี่ยนนายกนะครับนะก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะฮะคุยกับคนในพรรคเพื่อไทยเขาบอกไม่มีอะไรดีขึ้นเหมือนเดิมนโยบาย นะครับนโยบายทุกอย่างเหมือนเดิมเปลี่ยนแต่ว่าจากเดิม นะครับเอาลูกน้องนายห้าง ลูกน้องทักษิณคนเดิมก็คือใครอะเศรษฐาเอาเซลล์ขายบ้านเปลี่ยนมาเป็น คุณหนูอุ้งอิง คุณหนูอิงมาเป็นแค่นั้นแหละเอาคือจากเดิมเอาลูกน้อง มาเป็นนายกตอนนี้ก็เปลี่ยนเอาลูกสาวนายห้างมาเป็นแค่นั้นไม่มีอะไรเลยแล้วก็คนคิดนโยบายอะไรก็แหล่งข่าวที่ผมได้มาก็คือคนเดิม ก็คือคนที่อยู่จันทร์ส่องหล้าก็คนเดิมเป็นคนคิดนโยบาย นะครับพี่น้องประชาชนเขาสำรวจความคิดเห็นก็เขาก็เชื่ออยู่แล้วว่าพ่อคิดลูกทำ นะอันนี้คือเรื่องจริงก็คือคนที่เป็นเจ้าของพรรคตามความเชื่อของประชาชนก็คือนายเหลี่ยมหรือนายทักษิณ นะครับไม่ว่าจะใช้คำว่าครอบงำหรือครอบครองเนี่ยเขารู้กันหมดแล้วจบนะและแม่งไม่มีหาอะไรตื่นเต้นอะไรเลยการแถลงนโยบายก็คือเหมือนเดิมหมดผมถามคนในเพื่อไทยมาพรรคพวกกัน นะครับนะ นะครับนะก็คือเหมือนเดิม นะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นเปลี่ยนจากนอมินีคนเดิมเซลล์ขายบ้าน มาเป็นลูกสาวอุ้งอิงซึ่งไม่เคยผ่านการเมืองอะไรเลยไม่มีประสบการณ์อะไรมาก็นะมาเป็น หุ่นเชิดมาเป็นตัวแทนแค่นั้น นะครับนโยบายทุกอย่างเหมือนเดิมและก็อยากจะรู้ว่ารัฐบาลทำอะไรบ้างก็ไปดูวันที่ อดีตนายกทักษิณไปยืนอยู่ที่เนชั่น นะครับที่สยามหรือไงนะครับวันนั้นที่เขาพูดทั้งหมดคือนโยบายรัฐบาลทั้งหมดจบแล้ว ก็คือไม่ต้องไปแถลงหาอะไรหรอก นะคุณพ่อเขาแถลงหมดแล้วนะเขาชี้นำอะไรหมดแล้วทุกอย่างก็ตามนั้นน่ะต้องยึดรถไฟฟ้าคืนมาจะได้20 บาทตลอดสาย แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปยึดรถไฟฟ้ามาคืนนะ20 บาทตลอดสายอย่าลืมมาใช้เงินนะเราเนี่ยยากจนนะแต่จะไปซื้อนั่นซื้อนี่ นะ จะทำแลนบิดจะทำไอ้บ่อนการพนันเสรีอะไรที่เขาพูดไปตามนั้นนะหมด ทุกนโยบายรัฐบาลอิงเนี่ยพ่อพูดหมดแล้ว พ่อคิดลูกทำ นะลูกทำตามจะเรียกว่าคำแนะนำหรือครอบงำอะไรความหมายเดียวกันครับ นะครับไม่ว่าจะเรียกว่าคำแนะนำครอบงำครอบครองคือความหมายเดียวกันคือพูดแล้วต้องทำ นะครับก็คือนโยบายทักษิณหรือพี่เหลี่ยมไม่มีอะไรครับ นโยบายอะไรก็แล้วแต่ต้องคิดให้มันใหญ่ๆไว้ นะเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำใหญ่ๆคืออะไรต้องใช้งบประมาณใหญ่ๆเช่น นะซื้อรถไฟฟ้าคืนมึงต้องใช้รถใช้เงินเท่าไหร่ เอกชนทำแม่ยังเจ๊งเลยนะคราวนี้คุณทักษิณจะซื้อกิจการกลับมาทำเองทักษิณเคยทำรถไฟฟ้าเลย นะครับทุกวันนี้ นะราคาค่าโดยสารปัจจุบันน่ะ30-50 บาทเนี่ยแม่งยังเจ๊งเลย ยังขาดทุนเลยนะแล้วแต่ละสายแล้ว คนไปขึ้นแม่งก็น้อยอันนี้ผมถามจากเพื่อนที่ทำงานอยู่ในรถไฟฟ้านะถามจาก FT เขาบอกว่าทุกวันแม่งเจ๊งเลยครับอาจารย์ นะกทมแม่งยังจ่ายเงินไม่ครบเลยยังเจ๊งเลย นะครับแล้วยึดออกมาหรือไม่เจ๊งใหญ่นะครับ นะรถไฟฟ้าถ้ายึดกลับมาก็เป็นหนี้เป็นสินเป็นแสนแสนล้านก็เหมือนกับรถไปก็เหมือนกับรถเมล์ทุกวันนี้รถเมล์กรุงเทพขาดทุนเท่าไหร่ นะครับเอาเงินที่ไหนมา support ก็ต้องงบประมาณคือทุกวันนี้เราก็จนนะแต่อยากจะได้นั่งรถราคาถูกแม่งทำได้ที่ไหนเป็นนโยบายที่ เพอเจอร์ นะ เป็นนโยบายที่เพอเจอร์เพ้อฝันขายฝัน ก็ขายฝันพวกคนจนคนที่อยากจะ มีรายได้น้อยอยากจะนั่งรถไฟถูกอะไรแค่นั้นนะแต่ในชีวิตจริงแม่งทำไม่ได้แล้ว ก็สร้าง story content ไปเรื่อยๆนะแล้วก็เปลี่ยนแม่งเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนไปเรื่อยเหมือนกับไอ้แจกเงิน 10,000 บาท นะตอนหาเสียงก็บอกเข้ามาทำทันทีแม่งเป็นมาเดือนแล้ว ก็ยังไม่เห็นมีใครได้รับเงินแจก นะตอนแรกบอกจะแจกเป็นดิจิตอลพอคนด่ามากๆเข้าเดี๋ยวติดคุกนะสร้างสกุลเงินใหม่ อ้าวเปลี่ยนเป็นกู้เงินเอากู้เงินไม่ได้ติดคุกอีกเอาเงินธนาคารออมสินก็ติดคุกอีกก็เปลี่ยนใหม่งบประมาณมาคือมึงเปลี่ยนไปเรื่อย เพราะการคิดอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นการคิดที่ไม่รอบคอบคิดเพียงแต่ว่าหวังคะแนนเสียง นะครับตอนนี้ก็คือนโยบายอิงหนึ่งก็คือไม่มีอะไรครับพ่อพูดไปหมดแล้ว นะเดี๋ยวมาถึงเวลาก็เอากระดาษมาก็ยืนอ่าน ก็ฝากหน่อยนะครับ ซ้อมบ่อยๆหน่อยนะ งดพาลูกไปเที่ยวตอนนี้นะ งดไปเที่ยวฮ่องกงงดอะไรต่างๆงดเล่นกับเพื่อนฝูงเล่นโทรศัพท์มือถือก็ลองไปนะครับนะลองไปซ้อมๆอ่านเดี๋ยวมันอ่านผิดๆถูกๆเขาก็จะด่า คอนกรีด นะครับอะไรทำนองเนี้ยประเทศหาดใหญ่ นะขนอมก็เป็นขอมอมอะไรพวกนี้ก็ต้องระวัง นะครับ นะครับเนี่ยสิ่งเหล่านี้ นะครับก็เพราะฉะนั้นก็ไปท่องซะ นะครับ นะครับเรื่องสติปัญญาถ้ามีน้อยก็พัฒนา นะครับเรียนรู้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ พี่เดในฐานะประชาชนก็อยากจะคาดหวังว่าถึงแม้จะเป็นนอมินีของพ่อ แต่ก็อยากให้ดูสมราคาอย่าดูเงอะงะอะไรเป็นเล่นเป็นอะไรไปหมด นะครับนะอายุน้อยไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้มีปัญญานะครับแล้วก็ประชาชนเขาก็ อยากจะฝากความหวังไว้กับนายกอิง ทำให้ได้นะครับนะแล้ววันๆอะไรพูดอะไรให้มันดูรู้เรื่องหน่อยเวลาเขาถามอะไรนโยบายอะไรไปอ่านไปศึกษาบ้าง ไม่ใช่ตอบอะไรแต่ไปอะไร เรามีทีมดีอะไรแค่นี้มันประชาชนไม่ได้หาอะไรเลยต้องบอกว่าเราจะทำยังไง นะจะมีวิธีคิดวิธีอะไรต่างๆแสดงถึงว่าเรามีสติปัญญา การแก้ปัญหาเศรษฐกิจจะทำยังไงเงินเฟ้อจะทำยังไง นะการส่งออกตัวเนี้ยชิบหายหมดแล้วจะทำยังไง คนไม่มีงานทำเนี่ยรายเล็กรายน้อยตายห่าไม่ใช่วันๆมาแล้ว นะไปนโยบายเพ้อเจ้อเพ้อฝันสวนทางกับเศรษฐกิจ อยู่ดีๆก็อะไร ไปขึ้นค่าแรง400นะจะชิบหายกันหมดแล้วไอ้รายเล็กรายน้อยนะแม่ง ค่าแรง300ยังไม่มีปัญญาจ่าย นะครับนะอย่างที่บอกนโยบายแม่งเอื้อเจ้าสัวเนี่ยสร้างบ่อนการพนันเสรีเรียกว่าสถานบันเทิงครบวงจรมันก็คือบ่อน นะ สถานบันเทิงครบวงจรประเทศไทยแม่งมีหมดแล้วมันขาดอย่างเดียวคือบ่อนก็จะทำบ่อนการพนันหมดเงินกันเป็นแสนแสนล้าน ถามว่าใครได้ประโยชน์ก็คือนายทุน นะใครทำบ่อนคนนั้นแม่งก็รวย นะเพราะฉะนั้นไอ้คนที่แม่งรวยอยู่แล้วแม่งก็รวยหนักไป นะปัจจุบันนี้มีอะไรเจ้าสัวเบียร์เจ้าสัวเหล้าเจ้าสัวพลังงานเจ้าสัวร้านสะดวกซื้อเจ้าสัวอสังหาริมทรัพย์ไอ้หาพวกนี้ก็รวยกันเต็มที่แล้ว นะสนับสนุนรัฐบาล อยากได้อะไรเอาแก้กฎหมายครับตอนนี้เราขายคอนโดยากไม่เป็นไร นะเดี๋ยวจันทร์ส่องหล้าจัดให้แก้กฎหมายเลยครับ นะให้ต่างชาติสามารถซื้อที่ดินซื้ออะไรได้นะ นะครับคอนโดเดิมเขาบอกให้แค่49ซื้อแม่งไปเลย75ส่วนอีก25ก็ใช้นอมินีก็เท่ากับว่าคอนโดทั้งแท่งเป็นของชาวต่างชาติหมด นะต่อไปก็รปภ.ก็ต่างชาติแม่บ้านแม่งห้ามเข้าเลยอ่ะ ครับนะเวลาต่างชาติมาจากต่างชาติมาถึงก็พักที่คอนโดเนี้ย นะสักพักแม่งก็จากคอนโดก็เปลี่ยนเป็น service apartment เปลี่ยนเป็นคอนโด นะนักท่องเที่ยวต่างชาติลงจากเครื่องบินมา Grab ก็ของมันอะไรก็ของมันไกด์ก็ของมันนอนก็ของมันกินเที่ยว นะบางคนบอกโสเภณียังเอามาด้วยนำเข้าด้วยเพราะ